สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกับเซียนซองคือเก่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยค่ะ วันนี้มาพบมาเจอกันช่วงเที่ยงๆเนาะ เที่ยงวันพุธที่ 20 ธันวาคม 2566 ค่ะ มื้อนี้ก็มีเลขลาวคุณพ่อคุณแม่ เซียนซองก็มีแนวทางมาฝากคือเก่านะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ได้ลงไปแล้วหนึ่งแนวทางเนาะ สำหรับแนวทางเลขลาวของผู้เฒ่านำโชคนะคะ เป็นบทสัมภาษณ์ของพ่อคือเก่าหั่นละคุณพ่อคุณแม่ จังใดก็ฝากเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณาแนวทางของพ่อนำนะคะ ในส่วนคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปรวมนะคะ รวมแนวทางเลขลาว 5 สำนักด้วยกันนะคะ ก็จะประกอบด้วยแนวทางของเซียนโคราชนะคะ น้องโอเล่ เซียนสองห้อง เซียนสิรินธรนะคะ แล้วก็เซียนแง่นั่นเองค่ะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังก็คือเก่านะคะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันนำแน่นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ป่ะ เดี๋ยวเซียนซองพาไปเบิ่งว่ามื้อนี้แต่ละเซียนเนาะ เพิ่นจะมีแนวทางดีๆอิหยังมาฝากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ เซียนซองขอเริ่มสำนักแรกนะคะ ขอเริ่มกันที่แนวทางของเซียนโคราชค่ะ เลขลาววันนี้นะคะ พ่อเซียนโคราชบอกว่าเด่นวิ่งรูดไปที่ 1 กับ 2 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ จับคู่มาให้ก็มี 97 49 91 72 41 42 ค่ะ ชุดกันอีก 3 หางนะคะ กันไปที่ 47 92 แล้วก็ 71 ค่ะ ส่วนตัวของพ่อเซียนโคราชนะคะ เลขลาววันนี้ชอบมากเป็นพิเศษนะคะ อยู่ 3 หางด้วยกันค่ะ ชอบส่วนตัวไปที่ 97 49 แล้วก็ 72 ค่ะ เซียนซองวงกลมไว้ให้แล้วเนาะ สำหรับตัวเน้นของพ่อเซียนโคราชนะคะ และก็มีฝากเลข 3 ตัวมานำนะคะ 3 หางนะคะ แล้วก็เลข 4 ตัวอีก 2 หางด้วยกันเนาะ เลข 3 ตัวก็มี 742 741 972 ค่ะ ส่วนเลข 4 ตัวนะคะ 9741 แล้วก็ 9742 นั่นเองค่ะ เอามีตามนี้เลยนะคะ มีเท่านี้สำหรับแนวทางเลขลาวมื้อนี้ของเซียนโคราชนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเซียนซองจะพาไปต่อสำนักที่ 2 แล้วคุณพ่อคุณแม่ ต่อสำนักที่ 2 นะคะ เซียนซองขอต่อกันที่แนวทางของน้องโอเล่ค่ะ เลขลาววันนี้นะคะ น้องโอเล่บอกว่าเด่นวิ่งไปที่ 9 กับ 0 ค่ะ จับคู่มาให้นะคะ ก็มี 94 95 96 97 98 04 05 06 07 08 แล้วก็ 09 ค่ะ ส่วนตัวน้องโอเล่นะคะ วันนี้เน้นๆอยู่ 3 หางนะคะ ในส่วนเลขจับคู่เลข 2 ตัวเนาะ เน้นๆไปที่ 98 08 แล้วก็ 09 ค่ะ แล้วก็มีฝากเลข 3 ตัวมาเหมือนกันนะคะ เลขลาวฝากเลข 3 ตัวมาทั้งหมด 5 หางค่ะ มี 705 904 509 097 แล้วก็ 908 ค่ะ มีตามนี้เลยนะคะ มีเท่านี้สำหรับแนวทางเลขลาวมื้อนี้ของน้องโอเล่เนาะ และก็สี่เหลี่ยมข้างล่างหั่นละคุณพ่อคุณแม่ น้องโอเล่ก็มีแถมฮานอยมาให้คือเก่านะคะ น้องโอเล่บอกว่า เดินดีคักนะคะ จังไดกะฝากให้ FC เนาะผู้ใดที่เพิ่นหยิบจับฮานอยได้นะคะกับฝากเอาแนวทางของน้องโอเล่ไปเบิ่งไปพิจารณานำแน่นะคะ เดินดีเดินทุกงวดเดินทุกมื้อนะคะ เข้าดีตะไหนว่าสั่นน้องโอเล่ว่า เอาจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะแคปหน้าจอไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวสิพาไปต่อแนวทางเลขลาวสำนักที่ 3 กันแล้วนะคะ แคปหน้าจอนะคะ ต่อสำนักที่ 3 นะคะ ขอต่อกันที่แนวทางของพ่อเซียนสองห้องค่ะ อุ้ยมื้อนี้พ่อเซียนสองห้องคือขัดเน้นคักแน่แท้คุณพ่อคุณแม่โตเลขน้อยคักนะคะ บอกว่าเด่นวิ่งไปที่ 9 กับ 6 ค่ะ จับคู่ชุดเด่นนะคะ มี 6 หางเนาะก็มี 96 95 65 92 62 52 ค่ะ ชุดกันอีก 3 หางนะคะ กันไปที่ 60 50 แล้วก็ 20 ค่ะ ส่วนตัวของพ่อเซียนสองห้องนะคะ เลขลาวมื้อนี้บอกว่า มักแห้งอยู่แค่2หางนี่ละเอาเน้นๆเลยนะคะ วงกลมแดงจึงคืงโหลด2หางแขนๆโหลดนะเซียนซองว่าสัน เน้นไปที่ 96 แล้วก็ 95 ค่ะ มีทอนี่คุณบอกคุณแม่ปาติโทแขนคักแขนแน่นะคะ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ เอาแนวทางเลขลาวมื้อนี้ของพ่อเซียนสองห้องก็ส่งคืออยู่นะคะ แคปหน้าจอไว้ก่อนคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งอีก2สำนักแล้วนะคะ อ้าวบานี่มาฮอดสำนักที่ 4 แล้วนะคะสำนักที่ 4 นะคะ ขอต่อกันที่แนวทางของเซียนแง่ค่ะ เลขลาววันนี้นะคะเซียนแง่บอกว่าตัววิ่งตัวรูดนะคะ ฟันไปที่ 3 กับ 5 ค่ะ จับคู่มาให้เนาะก็มี 38 31 36 35 58 51 56 81 86 16 33 แล้วก็ 55 ค่ะ เซียนแง่บอกว่าอันนี้คือชุดเต็มเลขลาวมื้อนี้นะคะ ถ้าผู้ใดรู้สึกว่าหลายคู่เกินไปนะคะก็ลองพิจารณาโตที่เซียนแง่เน้นมาให้เนาะมีอยู่ห้าหางคุณพ่อคุณแม่เซียนแง่เพิ่นเน้นไปที่ 38 36 58 56 และก็81ค่ะ อันนี้คือโตเน้นเซียนซองวงกลมแดงๆไว้ให้แล้วนะคะ ลองพิจารณาเบิงเนาะ มักตัวใดก็เลือกเบิงนะคะ และก็มีฝากเลข3โตมานำนะคะ มือนี้ฝากมาทั้งเบิด6หางเนาะ มี 358 351 356 581 586 แล้วก็ 816 ค่ะ มีตามนี้เลยนะคะ แนวทางเลขลาวมื้อนี้ของเซียนแง่ค่ะ แคปหน้าจอไว้ดูเลยค่ะ โอเค ชัดเจนนะคะ ต่อสำนักที่ 5 ค่ะเซียนส่องขอปิดท้ายกันที่แนวทางของหนุ่มอุบลคนสิรินธรนะคะ หรือว่าพ่อเซียนสิรินธรนั่นเองค่ะ เลขลาววันนี้นะคะ ตัวเด่นของพ่อเซียนสิรินธรนะคะ เด่นวิ่งรูดไปที่ 8 กับ 2 รอง 4 ค่ะ คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เน้นโตวิ่งโตลูดคือเก่าคุณพ่อคุณแม่ ส่วนโตจับคู่ที่พ่อเซียนสิรินธรจับมาให้ในมือนี้เนาะ ก็มี 80 82 83 84 85 86 87 88 89 ค่ะ บอกง่ายๆก็คือรูด8หันละคุณพ่อคุณแม่เนาะ ตัวกันนะคะ ฝากกันเบิ้ลหน่อย2หางนะคะ กันไปที่ 99 แล้วก็ 77 ค่ะ ส่วนโตของพ่อเซียนสิรินธรนะคะ เลขลาวมือนี่มักแห้งอยู่3หางเนาะ ชอบส่วนตัวนะคะ ชอบไปที่ 80 86 87 ค่ะ อันนี้คือในส่วนเลขจับคู่คุณพ่อคุณแม่ และก็มีฝากเลข3โตไม่ FC ได้เบิ่งได้พิจารณานำนะคะ มือนี้พอเซียนสิรินธรฝากมากกับมี 283 285 286 287 288 289 284 486 แล้วก็ 687 ค่ะ ลองเบิงนะคะ ลองพิจารณาเบิง มักคู่ใดก็เลือกเอาเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ แนวทางของพ่อเซียนสิรินธรนะคะ เคยแตก3โตดีอยู่นะคะ แตกดูอยู่เด้อค่ะเทิงไทยเทิงลาวหั่นละคุณพ่อคุณแม่ ลองพิจารณาเบิงนะคะ และก็มีพิเศษมื้อนี้นะคะพ่อเซียนสิรินธรฝากเลขมีที่มา FC ได้พิจารณานำนะคะ ได้มาทั้งหมด2หางนะคะ เป็นเลขจับคู่2หางเนาะ เลขมีที่มาในวันนี้นะคะก็คือ 96 แล้วก็ 57 นั่นเองค่ะ ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ มักในสูตรคำนวณของพ่อก็เลือกเบิ่งเนาะ หรือว่าชอบในส่วนเลขมีที่มานะคะ ก็ลองดูเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ พ่อเพิ่นกะเอามาแบ่งปันให้เป็นแนวทางซื่อๆ นะคะ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะ โอเคนะคะ อ้าว ก็ชัดเจนแล้วเนาะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ กะครบแล้วนะคะ สำหรับแนวทางเลขลาวในมื้อนี้นะคะ กะสรุปว่าแนวทางของทางช่องบุญนำโชคนะคะ เลขลาวเนาะ 20 ธันวาคม 2566 นะคะ ก็ครบทั้ง 6 สำนักนะคะ จั่งใดกะให้ FC ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ มักของผู้ใดก็เลือกเอาของผู้นั้น คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าเอามาวิเคราะห์ใส่กันแล้วนะคะ เป็นตาหยิบตาจับตัวใดกะลองเลือกเบิ่งเนาะ สำหรับเลขลาววันนี้นะคะ เซียนสองก็ขออวยพรนะคะ ให้ FC แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนนะคะ เฮงเฮงรวยรวยๆ รับทรัพย์กันนะคะ แลงนี้ให้ได้เฮกันทุกผู้ทุกคนเด้อคุณพ่อคุณแม่ หยิบจับตัวใดก็ให้ออกตัวนั่นนะคะ คลิปนี้เซียนสองก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว จะฟ้าวไปตามแนวทางเลขรัฐบาลไทยคุณพ่อคุณแม่นะคะ จั่งใดก็ฝากติดตามไว้นำแน่ แนวทางต่อไปก็เป็นแนวทางดีๆ เด็ดๆ คือเก่านะคะ เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ